วันนี้ต้องยอมรับนะครับ เป็นวันหนึ่งที่ตองช่วยเซฟ 3 คะแนนให้กับทีม ตองเซฟเยอะมาก
ครับก็ คือก็เหมือนอย่างทุกเกมครับที่เวลาก่อนลงสนามก็เวลาลงสนามก็จะทำหน้าที่เต็มที่ แล้วก็คืออยากจะมีช่วยร่วมทีมเพื่อนร่วมทีมมากที่สุดครับผมแล้วก็คือวันนี้ก็ดีใจ ที่ทีมเก็บชัยชนะได้ในวันนี้ครับผม
ต้องยอมรับว่ากองเชียร์ค่อนข้างจะกดดันนักเตะเราพอสมควรนะครับ ตองมีวิธีบอกน้องๆแบ็กซ้ายแบ็กขวาอย่างต้ากับเทคยังไงครับ
ไม่มีปัญหาครับผมว่าเทคกับต้าก็ มีประสบการณ์กับในเวลาไปเยือนหลายๆสโมสรมาแล้วผมว่าทุกสโมสรก็เวลาที่ไปเนี่ยก็โดนกดดันอย่างนี้ทั้งนั้น ผมว่าน้องสองคนนี้ก็โตขึ้นเยอะแล้วก็มีประสบการณ์มากขึ้นเรื่อยๆครับผม
ครับวันนี้เราชนะมาได้เพราะอะไรครับตอง
ก็เหมือนเดิมครับขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนจริงๆที่ช่วยกันเล่นแล้วก็ วันนี้ฝนตกตลอดทั้งเกมเลย ก็ขอบคุณกองเชียร์เหมือนเดิมครับผมที่ให้กำลังใจเราโดยไม่หนีฝนไม่หลบฝนไปไหนเลยก็ขอบคุณจริงๆครับผมก็ยังไง3แต้มนี้ก็เหมือนเดิมครับมอบให้กับแฟนบอลก็ขอบคุณที่สนับสนุนพวกเราเสมอมาครับผม
ครับกลับไปยืนตำแหน่งจ่าฝูงไทยพรีเมียร์ลีก
ครับก็ตอนนี้ ไม่ได้คิดถึงว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนแต่ว่าตอนนี้เกมที่เหลือเนี่ยเราพยายามจะทำเต็มที่แล้วก็พยายามจะเก็บ3แต้มให้ได้ในทุกๆเกมครับผมคิดว่าเราต้องมองไปเกมต่อเกมครับ
ที่ครับน้องได้ตอง